สวัสดีครับผมเปิดกล้องอีกเช่นเคยครับมานี่ มาเราหามิมกับเบาโยอินดี้กันแล้วกับไอ้หน่อยครับ หุ่นเบาออด เบาออดส่งสิบ่ได้ไปนำครับวันนี้ติดธุระ เปิดคลิปแรก เปิดคลิปแรกก็เจอ หั่งยากเลยครับ กกกระเด้าครับ สูงแห้ง ตึกถ้าไปตึกตึกสามชั้นหมดแล้วเนี่ย กกกกสะเดาบ่สูงดอกแต่ว่าพ่นสูงครับ พ่นสูงแห้ง ว่าสิเอามีดห้านลงเลยครับ มีมมีมหั่งเดียวแต่ว่า ลงทุนห้านงากระเด้าเลยนะครับ เก็บผักกระเด้าให้พร้อมเลย โอเคครับผมเดี๋ยวสิขึ้นไปเลยครับ ห้อยห้อยเขาห่านอยู่ตัวนี้ เจ้าว่ามันแสบว่าตัวนี้ เดี๋ยวครับสิขึ้นเลยครับผม ขึ้นบ้างแล้วครับผม ลงทุนคักเลยครับนี่ ปุ่นปอโย อยู่ข้างล่างเนี่ยครับคนพอน้อยๆเนี่ย ล่มก็ล่มนะครับวันนี้ โอ้นห้างยูมอนครับผม แต่ว่าคนนี่ลงทุนแห้ง นี่มันห้างหน่อยๆแต่ว่าคนลงทุนฟันงากระเด้าแห้งครับ โอเคครับผมเดี๋ยวสิไปต่อครับ โอเค โอเคครับผม ตานไปเลยครับ ฮึบฮึบฮึบ เมี่ยมเมี่ยม เมี่ยมเมี่ยมห้างเดียวครับ ลงทุนห้านกกระเด้าเป็นต้นเลยนะครับนี่ วิถียูทูบเบอร์ครับ โอ้กาซัน กาซันดีแต่โยน สุขาลูกว่าสุขา ฮะ มันหนุนบาดดอกกระโยน ประหยัด จริงๆอ่ะ เอาหนีเลย
งานมาหาแล้วลงมาเลย
นี่ห้างเดียวตัว ตัดกกกระเด้านี่เป็นต้นนี่ครับเนี่ย เดี๋ยวพักกระเด้าก่อนครับ
ห้ามห้ามเลยนะ ห้ามอยู่ห้ามอยู่ แห้ง
งาไปนั่งมันสิหักบ่วะ
ห้ามบ่
ว่างาไปไอ้นี่สิหักบ่ดิ ฮะ
มุนเด้อ
ลุงบ่
มีน้ำพอดี
บ่มีบ่
มีแต่ลูก
เรียบร้อยครับผม นิ่มห้างเดียวครับ แต่ว่าตัดกกแล้วไปต้น
เฮ้ยน้ำหวานเปอร์เซ็นต์
บ่มีบ่ โอ้ย บ่มีหน้าบ้านครับเสียเกี่ยวแล้วนี่ เอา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 ไปผสมกับห้างแรก ตาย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  โอ้ขาสั่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยขึ้นสูงมาเถื่อ โอ้ย ปุ่นมาโยนอะไรมาแล้วปุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ ลงครับผม ลงมาแล้วครับผม ไปวงผลงานครับ มันจะคุ้มกับลงทุนหั่นกกเด้าครับบ่นี่
ไอ้นี่
นี่ดิ ใส่อายุ โอ้ได้ลูกครับ น้ำบ่ทันใส่ นี่ครับ
มีน้ำเขาหยดเลย
บ่มีน้ำพอยศเลย
เออ
แต่ว่าลูกลูกลูกได้เนาะ
งามอยู่
ลูกงามลูกงาม นี่ครับผม ทางแรกก็ได้ตัดต้นสะเดาเพิ่นเลยครับผม โอเคครับผม เฝ้าใหญ่ไอ้เฝ้าใหญ่จากนี้ครับเดี๋ยว
บ่มีน้ำพอหยด
เดี๋ยวเจ้าของเราสิมาพอครับ
ได้ลูก
เดี๋ยวสิไปยางบนอีกป่าหนึ่งครับผม เห็นอยู่ห้างหนึ่งอยู่ในนี่แหละอยู่ไกลกันนี่แหละแต่ว่ากะ เอาบ่ได้ดอกส้มๆสิ บ่มีหยังจักอย่าง นี่ในกกกระแบงนี่ครับนี่
นี่เลย
มีแต่ลูก เบิ่งได้แล้วครับนี่ มีห้างเดียวหั่นงากระเด้าเขามาจะเป็นไง <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวสิไปหาต่อเลยครับ
แน่บ่ได้หามิมบ่
หามิมหามิม อ่ะ
ใช่เลยวัน
หายแล้ว
บอกไว้เองเด้อ
ทำเลยได้นั่น
อ่า
คนโกนนี่ใช่ป่ะ ข่อยตัดไม้อยู่ข้าอยู่ที่ข่อยบ่ได้แนม ในป่าผมไม่ได้
ปิดปิดเรือ
แน่นอนนี่ดีว่ะ
อ่ะ
ก็ดอกเจ้าสิบหาหลุมผู้เดียว
เนี่ย เออ เออ ปิดเรือ
ผู้ว่าผู้เฒ่าว่าอย่างไรอาจารย์
ฮะ
ได้ว่าเราเว้ยคนละสองหลุมแล้วว่ะ
เราผูว่าก่อนเยอะ
ผู้เนาะกำลังเห็ดเนาะ แล้วว่าอันนี้ขอทดลองเมโตว่าสองเมตรยี่สิบแล้วว่ะ แล้วว่าสองเมตรยี่สิบคือพอ
คือใส่คือใส่ยามองมันจะว่าห้ำว่าบ่ ฟังนี้เมื่อไหร่เนาะฟังนี้มันหย่อนแสงเนาะคือไง ฟังนี้มันหย่อนแสง ยางมันอ่อมโอ้ยฝ่าเลย
ไปก็มองละ
ตามแต่มือดิ
อ่ะมันบ่ต่อดอกมันหนาหนาวมันอันนี้
ไปละว่ะ
เออนะ เอ
โอ้อยู่จนแก่
อ เขาแล้ว ก็พอมันห่างแล้วมันบอกเลยบ่ห่าง เออ
มันมีเด้อน่ะ
นี่อยู่ปิดหัวอยู่
มีมีไอ้รถมี
นี่อยู่อ่ะ
ปิดตาอยู่
นี่
มีอยู่
นี่บ่หลายเนาะ ก็มีแหละ ห้างมันหน่อย เมื่อวานถาเจ้าดาผมมีผู้ใดมาหาพ่อคนก็สิไป บัดมื้อนี้ก็มีเวียกก็สิไป
อืม
อายุบ่บาง
ถาเจ้าดาเลยเมื่อวาน สากของเงินเมียเติมน้ำมันไว้ยางปลูก
ทำหมาครับ
แล้วย่างมืออีกก็เลยเด้อเพื่อนนี่
เจ้าอ่ะ โอเคครับ
งามอยู่เลยเนาะ
ได้อยู่หูจะคอนหวานอยู่ดอก
อืม คือเป็นไร
เอ้ยมันคือ เป็นทางที่ห่าง
ลูกน้องเจ้าไปใส่ละมึง
มาเบิ่งอีกห้างหนึ่งครับผม ห้างนี้อยู่ในกกกะทินนรงค์ครับ พูน อยู่ปลายนึงครับห้างบ่ใหญ่ดอก น่าจะเป็นหมีหำหมา อยู่ต้นหนานี่ครับ โอ้มานี่มีแต่ต้นสูงครับ มีแต่ห้างสูงมานี่ ขึ้นได้บ่ล่ะนี่ว่าสิขึ้นไปนี่แหละครับนี่ ว่าเอาเลื่อย ห่านห่านห่านลงมา มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิมีน้ำ ให้อยู่บ่ล่ะครับเนี่ย โอ้ไปตาเอาได้หน่อยเนาะ โอเคครับผมได้สิขึ้น เบิ้งครับ ไปครับ ลองขึ้นเบิ้งครับ เอามดดำๆกันไร โอ้ย นี่ครับได้มาแล้วครับผม นี่ครับผม เต็มเลยครับนี่ แต่ห้างหน่อยเนี่ยครับแต่ว่าน้ำนี่เต็มเลยครับเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวใส่ถุงลงไปเลย ลงยากแน่ครับ เรียบร้อยครับผม มาบังอีกห้างหนึ่งครับผม ตัวนี้กหมาครับเนี่ย เนี่ย อยู่ในกกกระทินลงนี่ครับ ตัวนี้บ่สูงครับแต่ว่าพ่อขึ้นอะไรอยู่ โอ้ วันนี้พ่อได้ห้ามหมาครับ ห้ามหมาก็สูงเติบ ห้างมาหันอยู่บักอย่างสูงหนึ่ง ตัวนี้พ่อเอาไงอยู่ครับเนี่ยโยนตั้มหนึ่งดอกนี่ เนี่ยอยู่ในทุ่งนาครับบ้านนี้เขาขุดหน้าไว้ ห้างมวยใหญ่เดี๋ยวครับเนี่ย ลังหารมีหนามสิเก็บสะสมหนามมันเอา โอเคครับผมเดี๋ยวสิ ขึ้นไปครับผม นี่ครับ น้ำเต็มเลยครับเนี่ย โอ้ หน่อย หน่อยแต่งามครับเนี่ย น้ำอุปูเลยครับเนี่ย หำหมาครับห้างนี่ นี่ครับ งามแห้งครับนี่ โอเคครับผม ลงครับ หาทางลงอีกเลยบัดนี้ ขึ้นได้ลงยากครับ